ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าราคาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบบาท ก็ ตรงเบ้านะครับ เหมือนของเดิมเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ก็สายรัดโอเค ไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ไฟหรี่ก็ออก ไฟท้ายโอเคออก สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ทุกๆคน เราก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ เนื่องจากโควิด วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป รีวิว ของถูกและดีสำหรับบิ๊กไบค์ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแบตเตอรี่ แบรนด์ RR ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวเดิมของผมเพิ่งหมดไปนะครับ ผมก็เลยสั่งแบตเตอรี่ตัวนี้มา เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มแนะนำมานะครับ แล้วเป็นสินค้าที่ถูกมากนะสำหรับแบตเตอรี่ ผมก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ บอดี้ ตัวนี้ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตรงรุ่นของ r3 นะ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ บอดี้เท่ากันกับแบตเตอรี่เดิม แบตเตอรี่เดิมจะเป็นของ จี เอส ตัวนี้ก็เป็น RR แต่ข้อเสียของตัวนี้คือ ตัวนี้ แอมป์มันจะน้อยกว่านะครับ ของเดิมจะเป็นแอมป์จุดสี่ แอมป์เจ็ดจุดสี่ ใช่ ตัวนี้จะเป็นแค่เจ็ดแอมป์ แอมป์จะน้อยกว่า แต่คนขายเขาบอกว่าตัวนี้มันตรงรุ่นนะครับ ใช้งานได้ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ ข้อมูลเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าราคาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบบาท โอเค ข้อมูล แบตเตอรี่บิ๊กไบค์ แบตเตอรี่ ของบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งที่ใช้นวัตกรรม เอ จี เอ็ม แผ่นใยแก้ว ชนิดพิเศษ สามารถดูดซับน้ำกรดได้ดีเยี่ยม ทำให้แบตเตอรี่ ของยั่วซ่า มีกำลังไฟ มีกำลังแรงจ่ายไฟไปยัง มอเตอร์ไดสตาร์ทได้สูง สตาร์ทติดง่าย ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดเวลา ดูแลรักษา ง่าย โอเคครับ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ดูข้อมูลจาก ที่เขาลงขายนะครับใน Shopee ตัวนี้ผมก็สั่งจาก Shopee มานะครับ ตัวนี้นะ ผมก็ถามเพื่อนๆหลายคนเลยครับว่ามันมันใช้ด้วยกันได้ไหม เพราะว่า แอมมันน้อยกว่า เพราะว่าที่ศึกษามา แบตเตอรี่ต้องแอมเยอะกว่านะครับเหนือเท่ากันนะ จะดี แต่ตัวนี้น้อยกว่านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม ตัวนี้ก็ถูกมากเลยนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ศูนย์ก็พันกว่าบาทนะครับ เกือบ สองพัน นะ อ่าอ่า รหัสน่าจะเป็น เจ ที เจ็ด แอล ขีด บี เอส นะครับ อันนี้ก็ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ ก็มีน็อตมาให้นะครับ อันนี้ก็ครบพร้อมใส่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันตอนใส่เสร็จเลยนะครับ จะลองขี่ด้วย ไปดูระบบไฟว่ามันโอเคไหมนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอดี้มันก็ ตรงเบ้านะครับ เหมือนของเดิมเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ก็สายรัดโอเค ตัวนี้ ตรงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ระบบไฟนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่านะ ไฟหน้าจอนะครับ ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นหมดนะครับ บอกหมด หน้าจอผ่านนะครับ ระบบไฟขึ้นหมด เดี๋ยวมาดู ไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ไฟเลี้ยวออก ไฟเลี้ยวหลัง ออกนะครับ โอเคครับ ระบบไฟก็ ไฟหรี่ ไฟหรี่ก็ออก ไฟท้าย โอเค ออก แต่เรามาฟังเสียงนะครับ มาสตาร์ทเครื่องดู คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่า ใช้ได้นะครับ ระบบไฟ แต่เราลองไปขี่ดูนะครับ ว่าความรู้สึก เปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากของเดิมยังไงนะครับ